สวัสดีครับในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ Deck Profile บาฟซาก้านะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือภวสักการะนั่นเองนะฮะ ก็ บี ที จริงๆ บี ที อ่ะกับ ซี พี มันต่างกันแค่ใบสองใบ เพราะฉะนั้นคุณพ่อเลยว่าจะไม่ทำ แต่ว่าของไทยมี mytunz ออกมา ซึ่ง mytunz มันคือเป็น D-SS 02 เป็นเกรดสองที่ค่อนข้างจะเก่งของภวสักการะ เพราะว่าฉะนั้นคุณพ่อเลยเอามารื้อทำอัปเดต deck ให้นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าใน deck ตอนนี้ของไม่ครบ เพราะว่าคุณพ่อถอดบางใบไปใส่ใน ไปใส่ใน Overlord บ้าง ไปใส่ในไอ้นี่บ้าง ก็เลยของมันเลยกระจายออกนะ เพราะฉะนั้นจริงๆเดี๋ยวคุณพ่อจะบอกเผื่อไว้ให้ เพราะว่าที่หายไปคือคีกับ พี จี นั่นแหละ <laughs> คุณพ่อคีไม่พอ พี จี ไม่พอ คุณพ่อเลยถอดใส่ถอดใส่แล้วลืมออกมานะ เพราะฉะนั้นก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหานะคุณพ่ออธิบายให้ได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ เพราะว่ามันมีแต่ว่าไม่ได้ใส่มาแค่นั้นเฉยๆเนาะ ตัวเริ่มจะเป็นอหิงสานะครับ เป็นโครงของภวสักการะ เพราะว่าง่ายเนาะ ง่ายสุด ก็อ่ามโนการเมื่อลงช่องแวนเนาะ อ่าอ่าอ่าใช่เลยทับอหิงสาโซบัสหนึ่งหาอาวุธหนึ่งใบขึ้นมือ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น อะไรนะฮลิพาทานใช่ไหมฮพิทาพาทละพาทลา เป็นเกรดสองก็เมื่อลงช่องแวนหยิบอาวุธจากหลุมหนึ่งใบขึ้นมือ ก็จะเป็นการทิ้งอาวุธแล้วก็หยิบอาวุธขึ้นมา แล้วก็สุดท้ายก็เป็นภวสักการะนะครับ ก็ skill auto Vanguard once per turn เมื่อติดอาวุธได้ soul charge หนึ่งแล้วก็เลือกการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop หนึ่งใบ call ลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง active Vanguard once per turn เมื่อ unit นี้ติดอาวุธสองใบ soul blast สอง retire rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่งและบวกหนึ่งคีนะครับ ก็เป็นท่าเผาบอร์ดง่ายๆหนึ่งท่า แล้วก็เพิ่ม cri ให้ van ด้วยนั่นเอง แน่นอนนะครับว่าเพราะสการะไม่ใช่ deck เกรดสี่เพราะฉะนั้นก็จะใส่ภวสักการะใน main deck เพิ่มอีกสามใบเพื่อเอามา personalize นั่นเองนะฮะ แล้วก็โครงก็จะเหมือนเหมือนเดิมก็จะใส่เป็นโล่สวยัมภู เป็นอาวุธติดข้างซ้ายของภวสักการะนะครับ ก็ counter blast หนึ่งเพื่อติดแล้วก็ ถ้าติดอาวุธแล้วก็จะถือว่าอยู่ในช่อง van ก็ auto Vanguard once per turn เมื่อคู่ต่อสู้โจมตีใส่ van สามารถบวก shield อ่าบวกพลังโจมตีให้ van เราหนึ่งหนึ่งหมื่นได้ จนจบการต่อสู้นั้น ก็การ์ดหมื่นฟรีหนึ่งครั้ง ติดหอกไว้สี่ใบเหมือนเดิมเป็นอาวุธใช้ง่ายเนาะก็จะใส่หอก เป็นอาทิตยาอาวุธติดข้างขวาของภวสักการะนะฮะ counter blast หนึ่งเพื่อติด auto Vanguard อ่าเมื่อติดการ์ดใบนี้จั่วหนึ่งก็สามารถเล่นการ์ดอาวุธอีกใบหนึ่งได้เท่ากับว่าติด อ่าอาทิตยาสามารถใน turn นั้นเราสามารถติดอาวุธซ้ายขวาได้นั่นเอง แล้วก็ Continue Vanguard เมื่อโจมตีบวกพลังหนึ่งหมื่นเนาะ แล้วก็อาวุธใบสุดท้ายก็จะเป็น อ่า ปริวิถีเนาะเป็นดาบอีกเล่มหนึ่งก็เป็นดาบปาทิ้ง ก็ soul blast หนึ่งเพื่อเล่นแล้วก็ auto van นะครับ เมื่อ จบการต่อสู้ที่โจมตี อ่าเมื่ออยู่เมื่อเมื่อ Vanguard โจมตีบวกพลังหนึ่งหมื่นแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นั้น ถ้าคู่แข่งมี damage สี่ dam หรือน้อยกว่า counter blast สองเอาดาบเนี่ยลง drop แล้วก็ยิงคู่แข่งหนึ่ง dam เช็ค damage ได้ trigger ได้ front ได้ cri ได้ heal ได้ over ก็เกิดผลหมดนั่นเองนะฮะ ใส่ตัวติดอาวุธจากหลุม สามใบแล้วก็เป็นตัวใช้ง่ายๆหนึ่งตัวเนาะอาดูน หมื่นสาม skill auto เมื่อ ลงช่อง rear ถ้าติดอาวุธอยู่หนึ่งใบ counter blast หนึ่งเลือกการ์ดจาก drop หรือมือหนึ่งใบไปติดก็ฉุกเฉิน เราถือไอ้นี่อยู่แล้วเราทิ้งโล่ไปแล้ว หรือโล่ตก drop แล้วเผอิญไอ้ตก damage zone เลย heal ได้อะไรพวกนี้ก็เอา ไอ้นี่มาติดแล้วก็ติดลงนี่แล้วก็แปะโล่อีกเล่มหนึ่งได้เนาะอีกอันหนึ่งได้ แล้วก็ skill หนึ่ง continue rear guard นะครับ ถ้าเราติดอาวุธ สองใบหรือมากกว่าบวกพลัง ห้าพัน นั่นเอง แล้วก็การ์ดใบใหม่นะครับ เป็นเกรดสองเนาะ เป็น มันชื่ออะไรนะ อุศนียา มังกรเปลวเพลิงผนึกอุศนียาหนึ่งหมื่นชิวห้า auto เมื่อลงช่อง rear อ่าสามารถทำความข้างล่างทำความสามารถข้างล่างนี้ตาม อาวุธ ในช่อง van เนาะถ้าติดอาวุธข้างขวาบวกหมื่นถ้าติดอาวุธข้างซ้ายก็ counter blast หนึ่ง เอาการ์ดเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop call ลงช่อง rear ก็จะเป็นตัว ไอตัวเนี้ยมันจะก๊อป skill ของดาบใช่ไหมไอตัวเนี้ยมันจะก๊อป skill ของบาสกานะหรือภวสักการะนั่นเองนะฮะก็ สามารถชุบทริกมูลได้ มีภวสักการะชุบหนึ่งใบแล้วก็คนนี้ชุบอีกหนึ่งใบนั่นเอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยตีอรรถประโยชน์ของเราเนาะก็จะใส่เป็นทราวิทไว้สี่ใบเหมือนเดิม ก็ auto อ่ะ active rear guard once per turn เมื่อ rear คู่แข่งถูก retire สามารถ counter blast หนึ่ง soul charge หนึ่งแล้วก็ เลือก retire rear คู่แข่งอีกหนึ่งใบและบวกพลังหนึ่งหมื่นได้ แน่นอนนะครับ deck นี้มันต้องใส่ ทริกมูลสี่ใบเหมือนเดิมนะฮะ ก็ทำให้ทุกเลนมีทริกมูลได้ง่ายๆนั่นเองก็ auto เมื่อลงช่อง rear ตูด van หงาย dam หนึ่ง อ่ะลงมาลงแถวหลังจาก drop ด้วยนะ ไม่ใช่ลงจากมือลงจาก drop จะได้หงาย dam หนึ่งเนาะตูด van อ๋ออ่าใช่ช่องกลางแถวหลัง แล้วก็ อ่า เดรส boost นะ auto rear guard นะครับ เมื่อมัน boost ตัวมันจะบวกพลัง หนึ่งหมื่น ต่ออาวุธหนึ่งอัน ถ้าเกิดว่าสามารถ boost ได้ สองหมื่นห้าพัน นั่นเอง สามารถปัดเศษรัวๆ ง่ายๆก็คู่กับทรวิสหรือคู่กับอันนี้ แค่นี้มันก็จะเป็นเลนที่แรงมากๆทุกเลนเนาะก็จะเป็น หมื่นบวกอีกหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้า โคตรแรงเพอร์ไลท์อีกเป็นห้าหมื่นห้าครึ่งแสนอันนี้ก็เหมือนกันนะเท่ากัน ก็เป็น เลนตีง่ายเป็นหนึ่ง deck ที่ค่อนข้างจะจัดง่ายเนาะแล้วก็เกรดหนึ่งใบสุดท้ายที่เป็นตัวตีก็จะใส่เป็น promo นะครับ ซึ่ง promo เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้หามาหรือคิดว่า soul มัน ใช้เยอะเกินไปแล้ว แต่ว่าจริงๆมันได้ใช้เนาะก็ อ่า auto rear ถ้าเรามีการ์ดติดมิโกะไอตัวนี้ถือชื่อว่ามิโกะชื่อว่าอะไรนะ มิโกะแห่งเปลวเพลิงซาเดีย มันถือว่าชื่อมิโกะแห่งเปลวเพลิงซาเดียด้วย ก็เท่ากับว่าใน turn นี้ถ้าเรามีมิโกะแห่งเปลวเพลิงก็คือภวสักการะกับไอตัวเนี้ยอยู่ในสนาม soul blast หนึ่ง ค้นหา trig star หรือ trig moon จากกองเอาลง drop ก็ทำให้ต่อ combo ได้ หรือถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากใช้ตัวนั้นคุณก็มีตัวนี้มาให้นะฮะ ก็จะเป็นการ์ด common ในชุด อิชิตะนะครับ ก็ เจ็ดพัน shield ห้า continue rear guard มันจะบวกพลัง สองพัน ต่อการ์ดในช่อง van หนึ่งใบ เท่ากับว่าในช่อง van จะมีการ์ดสามใบ ไอเนี่ย มันจะบวกไปอยู่ที่ หกพัน หกพัน บวกเจ็ด เป็น อยู่ในช่อง rear ตี หนึ่งหมื่นสามพัน ได้ เท่ากับว่ามันไม่ต้องลงตูดเหมือนกับ trig star คุณมาอยู่ข้างบนตี หมื่นสามพัน ได้นั่นเอง ซึ่งแล้วแต่ชอบนะหรือถ้ามีก็ใบไหนก็ใส่ใบนั้น แต่ว่าให้นะคุณพ่อยังแนะนำซาเดียอยู่นะ นั่นเองนะครับ ใส่ พี จี มีมือหนึ่งใบต่ำกว่ามันต้องทิ้งเนาะ แน่นอนนะครับ over แดงคุ้มสุดอยู่แล้วเนาะกับ deck deck นี้เพราะว่าเพราะว่าสักการะสามารถตีออกสองคลีได้แล้วถ้า ลุกขึ้นมาตีได้อีกรอบหนึ่งยังไงก็คุ้มนั่นเอง ใส่ อ่า draw trigger บวก shield ห้าพันสามใบแล้วเนาะแล้วก็ใส่คลิแปดใบนะครับ ก็ใส่คีโซก็ได้ก็จะดีมากๆ เอ้ย ไม่ใช่คีเออคีแปดถูกแล้ว จะใส่เป็นคีแปดหรือคีหก front สองก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วก็ใส่ draw trigger เอ้ย heal trigger อีกสี่ใบเนาะ trigger ก็จะใส่เป็น front สองคีหก หรือจะเป็นคีเจ็ด front หนึ่งหรือจะเป็นคีแปดไปเลยก็จบจบเพราะว่ามัน คือไม่ได้ใส่ front เพราะว่าข้างมันออกห้าหมื่นอยู่แล้ว คุณพ่อเลยคิดว่า มันไม่จำเป็นที่จะต้อง ต้องใส่ front มา buff แล้วคือแค่นี้เขาก็กาดแทบจะไม่ไหวอยู่แล้วอะ นั่นเอง อ่ะ เหมือนเดิมเนาะขึ้นมา skill ครับ หาอาวุธหนึ่งใบ ซึ่งใน deck นี้เราจะใส่โล่ใบเดียว ฉะนั้น deck มันจะหาโล่ขึ้นมือ แล้วก็เข้า turn ครับ ถ้าเรามีมือ ครบแล้วเราก็ทิ้งโล่แบบยังไงก็ทิ้งโล่ ride แล้วก็ skill ไอ้นี่เอาโล่จากหลุมขึ้นมือ แล้วก็ลง van แล้วก็ ติดอาวุธ ติดอาวุธก็ basic ค่า combo ของมันก็จะติดเป็น อาทิตยา counter blast หนึ่งติดอาทิตยาครับ skill ของไอ้นี่บอกว่า skill ของบาซาก้าก็จะต่อเนื่องก็คือ เมื่อติดอาวุธ soul charge หนึ่ง แล้วก็ชุบทริกสตาร์จากหลุม หรือชุบเกตหนึ่งจากหลุมหนึ่งใบ หงาย dam คืนคุณจะมี dam เล่นหนึ่ง dam แล้วก็คนนี้บอกไออาวุธบอกว่า เมื่อติดอาวุธ จะได้จั่วหนึ่ง แล้วก็สามารถเล่นอาวุธได้อีกหนึ่งใบ คุณก็เอาไอ counter blast เนี่ยมันมี counter blast เดียวใช่ไหมสมมติเมื่อกี้เนี่ยมีหนึ่ง counter blast ให้จะเล่น ก็คือ counter blast หนึ่งครับ ติดอาทิตย์อาอาทิตยา อาทิตยาเสร็จ skill บาซาก้ากับอาทิตยา skill auto เกิดพร้อมกันเนาะเมื่อติดอาวุธ เนี่ย อันนี้ก็บอกว่าเมื่อติดอาวุธ อันนี้ก็เมื่อเล่นเมื่อ เมื่อติดตั้งการ์ดนี้มันเล่นพร้อมกัน เพราะฉะนั้นคุณก็กดของภวสักการะก่อนก็จะได้ soul charge หนึ่งใบครับ แล้วก็ชุบการ์ด เกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop ในกรณีก็คือชุบทิสตา มีทิสตาบนมือ เอามาทิ้ง ride line ไปเลย นอกจากอาวุธ ชุบไว้ตุด van เพื่อที่จะได้หงายหนึ่ง dam แล้วคุณก็ใช้กัน skill นี้ต่อจั่วหนึ่งใบครับ แล้วก็เล่นอาวุธได้หนึ่งครั้งก็ counter blast หนึ่งเพื่อติดโล่ แค่นี้แล้วก็ ซ้ายขวาคุณก็แค่มา battle ก็อาจจะลงเป็นทราวิสง่ายๆ เพราะทราวิสมัน เป็น skill อ่า เคยว่า skill มันเป็น skill active เนาะแล้วก็แค่นี้ก็ลงเป็นไอ้นี่ก็ได้ทาวิสก็แค่ตีหมื่นไอ้นี่ก็ตีอยู่ที่หมื่นแปด ก็ van วิ่งเลย อ่ะ คุณจะ soul blast สองไปเลยก็ได้อ่ะ soul blast สองครับ ติดอาวุธซ้ายขวาแล้ว ยิงแถวหน้าทั้งหมดแล้วบวกคี van ตี trig moon boost van ตีอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองหมื่นสาม สองหมื่นสาม สองหมื่นสามสองหมื่นแปดสี่หมื่นแปด สองคี แทบจะต้องให้ พี จี ตลอดทุก turn ถ้าแบบอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ trigger จะลงให้ทาวิสไปก่อน เพราะว่าทาวิสมันจะได้ออกสองหมื่นหรืออาทาวิสตีข้างก็ได้แล้วแต่ แล้วก็ไอ้นี่หมื่นแปดแล้วถ้าเป็น trigger ก็สองหมื่นแปด ง่ายๆ เล่นอยู่แค่นี้แล้วก็ อาจจะ ทุนตีตายหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณก็ turn ต่อไปอาจจะเล่นเป็น ใบใหม่แล้ว มีทิกสตาร์มีทิกมูลใน drop ที่เอามากาดเมื่อกี้คุณก็ชุบมาลง blast หนึ่งชุบบวกหมื่น แค่นี้สองข้างนี้ก็จะเป็นสองข้างที่แรงแล้วข้างนึงอาจจะลงมาจากมือเลยก็ได้ทริกมูลมา boost แรงทุกข้าง แค่นี้แล้วคุณก็ van ตีทริกมูล boost จบเล่นอยู่แค่นี้เหมือนเดิมก็คือบาซาก้ามันเป็น deck หนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นง่ายเนาะแบบมัน มัน สามเลนแต่ว่าสามเลนเลนละสี่หมื่นกว่าห้าหมื่นหกหมื่นทุกเลนมันก็อย่างนี้แหละเนาะซึ่งถ้าอยากจะแรงเพิ่มก็เหมือนที่คุณพ่อบอกไปใส่เป็นคีหก front สองมันก็จะเพิ่มความแรงของข้างได้ แต่ที่บอกว่า deck มันถ้าถ้าเรา spam board ได้ปุ๊บ front คุณพ่อคิดว่าไม่จำเป็นแล้วถ้าเรามี Trick Moon ทุกสามใบอยู่ที่ตูดเนี่ยไม่ได้เจอ clan ยิง clan คุกอะไรพวกเนี้ย Trick Moon สามใบอยู่ที่ตูด front คุณพ่อคิดว่าไม่ต้องใช้ไม่จำเป็นนอกจากว่าเออ จะอยากได้การ์ดสองหมื่นมาช่วยมันก็โอเคถ้าอย่างนั้นนะก็ ประมาณนี้นั่นเองนะครับกับภวสักการะใหม่นะฮะที่ใส่ การ์ดใบใหม่เข้าไปอย่าง เกรดสอง promo mytunz เนาะ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ promo นะใบเนี้ยมันเป็น promo ของไทยเพราะว่ามันเป็นออก mytunz เนาะญี่ปุ่นมันออกในในชุด d ss 02 ซึ่ง d ss 02 มันมันก็ลง mytunz มาหลายใบแล้วอย่างเกรดสองที่เล่นกับบลูสแล้วก็เกรดหนึ่งที่เล่นกับเวลีน่านั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ ตอนที่คลิปลง การ์ดใบเนี้ยยังไม่ลงในเว็บ mytunz นะแต่ว่าสามารถสั่งได้ตามร้านการ์ดทั่วไปก็ลองติดต่อร้านการ์ดใกล้บ้านหรือร้านการ์ดที่คุณไปเล่นอยู่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ละกันกับภวสักการะนะฮะวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่เนาะวันนี้สวัสดีครับ